สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาดูนะฮะมาดูกล้วยนะฮะกล้วยตานีด่างนะฮะที่กำลัง จะทำอะไรนะฮะเขาเรียกว่า จัดกิจกรรมนะครับแจก เมล็ดตานีด่างนะฮะเดี๋ยวตามคุณลุงเข้าไปเลยนะฮะ ไปกันเลยนี่นะฮะคุณลุงก็พามาแล้วนะฮะนี่ฮะระหว่างทางนะครับก็จะสลับซับซ้อนฟันปลานิดนึง นะฮะแต่ก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าไกลมากนี่ก็ผมก็คงไม่เดินนะเมื่อยฮะก็มีคนพยุงฮะหิ้วกระเป๋าข้างนึงเกาะเอวข้างนึงนะฮะมีคนขับรถให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไม่ใช่ผมฮะ ผมไม่ใช่พิการขนาดนั้นนะฮะ นี่ฮะมาดูครับตามสวนเลยคุณลุงก็มาเลยนะฮะ แล้วระหว่างทางก็จะเจอกล้วยป่านานาพันธุ์นะฮะแล้วก็จะเจอ นี่ฮะรถพ่วงนะฮะรถพ่วงด้วย แล้วก็ตามมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ฮะกล้วยนาคนะฮะ กล้วยนาคแล้วก็กล้วยป่านานาพันธุ์นานาชนิดนะครับ มีให้ชมกันมากมายนะครับแล้วก็ต้นงิ้วต้นเดิมนะฮะต้นงิ้วนะฮะ ต้นนี้ก็จะเป็นกล้วยอะไรครับพี่เนี่ยออก ฮะ นี่นะฮะกล้วยร้อยหวีนะครับท่านผู้ชมครับดูฮะ นี่นะฮะนับเอาฮะ ร้อยหวีเหมือนอย่างเขาว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนี่ฮะร้อยหวีนะฮะดู ดูปีเขานะฮะโอ้โหลูกดิ่งมาเลยฮะ ไปฮะไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ยโอ้โหต่อไปก็เป็นต้นนะฮะกล้วยเทพพนมนะฮะดูใกล้ๆฮะกำลังสุกแล้วฮะลูกหนึ่งฮะ อ่าเดี๋ยวก็จะมีนกมาจับจองกันนะฮะ ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมฮะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ฮะบ่อพญานาคนะฮะไม่ใช่ครับ นี่ก็เป็นต้น ดำอินโดหรือตานีดำนะฮะโอ้โหเดินไม่ไกลนะเราเจอกล้วยนานาพันธุ์เลยนะฮะ ถัดไปอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็จะเจอนี่นะฮะ กล้วยหอมแคะหรือว่ากล้วยพระรามนะครับมาเรื่อยๆฮะ ตึกโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ก็ตานีด่างนะฮะกำลังออกลูกออกเครือนะฮะอีกต้นหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกต้นข้างๆกันนะครับเฮ้ยปะโท ลายมาขนาดนี้นะฮะ เทพมาขนาดนี้นะฟอร์มมาขนาดนี้แม่งเอ้ยไม่สวยได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวดูไปดูที่ลูกเขาเลยนะฮะด่างยันก้านลงยันใบไอ้สัตว์แม่งสวยสุดๆไอ้เหี้ยแม่งสวยได้ไงวะนี่นะฮะดูฮะด่างยันก้านนะครับลงยันลูกนะฮะ ไม่แน่ผมว่าแค่เมล็ดมานี่เมล็ดก็ยังด่างนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทางเพจนะครับสวนอิ่มสุขเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับจะมีกิจกรรมให้ท่านผู้ชม ผู้ที่กดไลค์และกดแชร์เท่านั้นนะครับมีได้มีสิทธิ์เล่นนะครับก็คือกิจกรรมตอบปัญหานะครับแล้วก็จะแจกเมล็ดกล้วยตานีด่างนะครับต่อรายบุคคลนะครับหนึ่ง user เท่านั้นนะครับห้าเมล็ดนะฮะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและช่องผมนะฮะความเป็นมาฮะอย่าลืมกระทืบกระทืบกระทืบเข้าไปกระทืบไลค์เข้าไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ